สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gold Nuggets Accounting and Tax บัญชีภาษีออสซี่ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของ ช่วงเวลาที่เราเรียกว่า financial year หรือบางคนอาจจะเรียกว่า tax year คืออันดับแรกต้องเข้าใจก่อนว่าปีปฏิทิน นะไม่เท่ากับ ปีภาษี หรือปีงบประมาณนะ คือในเรื่องของ ปีปฏิทินเราอาจจะคุ้นเคยว่าเริ่มต้นปีคือวันที่ 1 มกราคม สิ้นสุดปีคือวันที่ 31 ธันวาคม แต่สำหรับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ปีภาษีเนี่ยเขาจะเริ่มต้นกันวันที่ 1 กรกฎาคม และจะสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายน ช่วงนี้เนี่ยเราเพิ่งจะเข้ามาในเดือนกรกฎาคม นะ อันนี้นี่ถือว่าเป็นปีภาษีใหม่ละ ตอนนี้สำนักงานยุ่งมากเลยเพราะว่าพี่น้องคนไทยหลาย ๆ ท่านจะนัดกันมาเพื่อทำเรื่องทำแบบฟอร์มภาษีรายได้บุคคลประจำปี ของปีภาษี 2025 เพราะมันเพิ่งจะจบ วันที่ 30 มิถุนายน 2025 อ่ะ พูดตรงนี้เข้าใจคอนเซปต์เข้าใจไอเดียไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าผมบอกว่าปีภาษี 2024 ปีภาษี 2024 จะหมายถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2023 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2024 ถ้าผมพูดถึงปีภาษี 2025 มันก็คือเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2024 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2025 นะ ขอให้จำแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่มาติดต่อนักบัญชี เวลาที่มาคุยกับเจ้าหน้าที่น้องแอดมินของทางสำนักงานเนี่ย แล้วจะทำคิวทำ booking ทำนัดหมายเพื่อขอสรุปเคสกับทางทีมงานนักบัญชีของเรา อย่าลืมระบุให้ชัดเจนว่าต้องการติดต่อทำฟอร์มภาษีปีภาษีไหน นะ อีกครั้งนะ สมมุติพี่พูดว่าปีภาษี 2023 มันหมายถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2022 ถึง 30 มิถุนายน 2023 ถ้าพี่พูดถึงปีภาษี 2024 มันหมายถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2023 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2024 ถ้าพี่พูดถึงปีภาษี 2025 เรากำลังหมายถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2024 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2025 นะครับ โอเค คลิปนี้สั้นๆ ก็ฝากความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าปีภาษี financial year tax year นะ โอเค ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ ถามได้นะ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความไปถามน้องแอดมินก็ได้เช่นกัน โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ